สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้อนี้มาแล้วครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันครับ เรามาเที่ยวทะเลที่สัตหีบกันครับ หาดนางรอง อันนี้คือบรรยากาศของหาดนางลำครับ หาดนางลำเนาะจำผิดครับ นางรองกับนางลำก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วครับ พี่น้องมื้อนี้ก็มี <laughs> ได้มาเที่ยวเมื่อวันหยุดครับพี่น้องมามามาผมสิพาไปเบิ่งทะเลครับพี่น้อง บางคนก็สิเคยเห็นแล้ว บางคนก็สิบ่ทันได้เคยเห็น แต่ว่าผมบ่ได้มาหลายปีแล้วครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องอันนี้คือหาดนางรำครับทะเลสวยๆครับพี่น้องหาดสวยๆงามๆเป็นหาดที่อยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ เนี่ยครับหาดสวยทะเลสวย น้ำก็สวยครับเป็นหาดที่แบบว่า เหมือนกับเป็นหาดควบคุมนะครับเนาะควบคุมน้ำทะเลให้มันแบบว่ามีความสวยงามนะครับการดูแลดีนะครับเนาะเนี่ยครับเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายครับพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับเด้อพุ่นนะครับ มาแม่ พี่ โอ้ยเนาะพามาเที่ยวเหรอ คอนเทนต์ก็บ่อยากเฮ็ดนำ พี่น้องนี่ครับ นี่คือปะการังเลยครับพี่น้องนี่ <laughs> เบิ่งครับไอ้พี่น้องเบิ่งดีๆครับปะการังสาหร่ายสีแดงๆครับเห็นบ่นี่ เป็นๆอยู่นี่ครับนี่สดๆเลยของแท้ครับ <laughs> เต็มหาดอยู่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ ก็รู้สึกว่าน้ำทะเลสิลดลงจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ เป็นน้ำลดๆจักหน่อย ทะเลเบิ่งดูครับเนาะ น้ำสิลงต่ำจักหน่อยครับบ่ทันได้ขึ้นมาสูงเนาะครับเนาะหาดก็สิมีความแบบ สวยงามพี่น้อง ครับเบิ่งนะครับเด้อ หาดมีความสวยงามน้ำทะเลใสดีครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อ คุณนะครับผมก็ว่าสวยดีเด้ครับบ่ได้มาโดนแล้ว พี่น้องพาพี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศริมหาด นางรำ หาดนางรองมาอยู่ใกล้กันแล้วครับ สวยงามบ่ครับ นั่นล่ะครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง นานๆได้มาทีนะครับตอนนี้มีฝน รินครับพี่น้องนะครับหาด น้ำทะเลสวยสวยดีครับพี่น้องนี่ อันที่เป็นเห็นเป็นแดงๆเป็นดำๆนั่นคือว่าเป็นสาหร่าย เป็นสาหร่ายแล้วก็ใบสน ใบสนที่ น้ำซัดลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ เล่นน้ำได้สบายๆครับลงเล่นน้ำทะเลได้สบายเลยครับเด้อ นี่ นะครับบรรยากาศมื้อนี้เป็นวันหยุดครับ พาครอบครัวมาเที่ยว <laughs> ครับเบิ่งดูครับบรรยากาศ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเนาะวันหยุดเขาเจ้าเพิ่นมา นั่งกินนะครับนั่งเที่ยวเล่นน้ำทะเลกันครับพี่น้องวันหยุดของ เรา <laughs> ครับเนาะ เป็นไง
ชีวิตจะพรรษา หาดถอดเกิบ
นะครับ นะสวยๆงามๆเนาะครับเนาะพุ่นนะครับเพิ่นพายเรืออยู่พุ่นน่ะ เบิ่งนะครับเด้อผมสิซูมให้เบิ่ง อู้ยพุ่นนะครับพายเรือเป็นสบายๆ เป็นหาดสงบครับคนบ่พลุกพล่านหลายดอกครับเพราะว่าอยู่ในส่วนของทหารเพิ่นก็ดูแลอย่างดีครับ เนาะ ขอบคุณนะครับที่รับชมหาดทะเลสวยๆหาดนางรำนำกันครับมื้อนี้อยู่ในสัตหีบครับพี่น้องสวยงามครับขอบคุณครับที่รับชมครับเอาบรรยากาศสวยๆของหาดไทยหาดทะเลมาให้เบิ่งครับพี่น้องขอบคุณครับ